คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊ของค่ายพอดีคำครับอีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นซีรีส์แล้วกันเป็นซีรีส์บู๊นะครับผมฟอร์มยักษ์มากๆเรื่องนี้นะฮะทำเป็นแบบว่าสี่เรื่องใหญ่ๆนั่นคือเรื่องภารกิจรักนั่นเองนะครับก็คือในภาคแรกเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้แล้วกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับทางช่องเนี่ยเขาก็เลยมีแผนที่จะให้ทำต่อนะครับต้องบอกก่อนว่าภารกิจภาคแรกนะครับผมมันเป็นภารกิจที่ที่ทำมาจากนวนิยายนะครับเป็นมาเอามาจากนวนิยายนั่นเองทั้งสี่เรื่องเลยนะครับแต่ว่าทางภาคสองเนี่ยคือทางบริษัทเนี่ยต้องเขียนบทขึ้นมาใหม่นะครับก็เขาได้เขียนก็เริ่มเริ่มเขียนละแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลตรงไหนที่แบบคืบหน้าไปถึงไหนนะครับวันนี้แค่จะมาพูดถึงเฉยๆนะมีอะไรเนื้อหามีตรงไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงแหล่งข้อมูลมีหลายหลายแหล่งเลยแต่พูดถึงวิกิพีเดียก่อนแล้วกันนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับในปีที่แล้วเองนะครับทางช่องเจ็ดสีนะครับมีแผนที่จะผลิตภารกิจรักภาคสองนะครับหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จและได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับจากแฟนละครโทรทัศน์เป็นอย่างมากซึ่งในภารกิจภาคสองนะครับก็จะเป็นการสานต่อการถ่ายทอดเรื่องราวความรักระหว่างรบนั่นเองของผู้ชายในสี่แบบสี่เหล่านะครับคือทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจนั่นเองมีชื่อเรื่องดังนี้ครับทหารบกนะครับชื่อเรื่องว่ายุทธภูมิหัวใจนะครับผมพระเอกนี่น่าจะชื่ออัครานะครับส่วนตำรวจนะครับผมชื่อเรื่องว่าสืบร้ายหมายรักนะครับพระเอกชื่ออัคนีครับใน ตอนของทหารเรือครับชื่อเรื่องว่าดวงใจนาวิกนะครับพระเอกชื่อเฟื่องนครนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายครับทหารอากาศนั่นก็คือเรื่องตามสุดฟ้าล่าสุดรักนะครับผมอ่าชื่อพระเอกก็คือทองหลางนั่นเองนะอันนี้เป็นชื่อตอนที่แบบว่าเขาได้ลงเอาไว้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมว่าข้อมูลเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมเขามีคนนะครับผมนะครับได้ลงเอาไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตาม Facebook นะฮะหรือตาม IG ก็ตามก็คือเป็นตัวทีมงานทัวร์ผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับอะไรอย่างนี้นะที่เขาได้ลงไว้แต่ผมยังไม่ทราบแน่ชัดว่าอ่ะคนไหนคนไหนนะครับผมเดี๋ยวผมอ่านก่อนละกันอันนี้เครดิตจาก Facebook นะครับผมณพลนครสวรรค์นะครับเขาได้บอกชื่อนะครับผมชื่อเรื่องทั้งสี่เรื่องที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้แหละว่าเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วเขาก็แฮชแท็กภารกิจรักภาคสองโปรเจกต์ที่พวกเราจะลงมือเขียนกันปีหน้าส่วนปีนี้ช่วงนี้เป็นการเอาตัวเข้าแลกกับข้อมูลนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลสั้นๆนะครับผมจากผู้เขียนละกันนะครับอ่ะนะครับเราจะพูดถึงนะครับผมอันนี้เป็น Facebook ทองหลางตีละตีนะครับผมทองหลางนี่เหมือนเหมือนชื่อพระเอกของอ่าใน ตอนที่สี่เลยใช่ไหมเหมือนชื่อพระเอกเลยครับเขามีข้อมูลนะครับผมบอกว่าหลังเว่นเว้อด้วยความปลาบปลื้มนะครับผมกับชื่อนวนิยายใหม่ในภารกิจรักภาคสองที่เพิ่งตั้งมาสดๆร้อนๆก็ออกอาการอยากทราบอีกสามเหล่าทัพว่าได้ชื่อกันไหมพร้อมจะประกาศจับจองชื่อเท่ๆไว้ยั่วน้ำลายสาวกภารกิจรักหรือยังและสุดท้ายบรรดานักเขียนยอดฝีมือจากทีมภารกิจรักก็ได้กระซิบกระซาบกันบอกมาแล้วค่ะตามดูกันว่าแต่ละชื่อเนี่ยจะดึงดูดดูดดึงดูดชวนให้ชวนให้จิ้นให้ฟินกันขนาดไหนอันดับแรกทหารบกได้ชื่อกิ๊บเก๋ว่ายุทธภูมิหัวใจอ่ะอันนี้คือเหมือนเป็นตอนเหมือนเป็นตอนที่แบบตั้งชื่ออันนี้คือตอนตั้งชื่อนะครับตำรวจไม่น้อยหน้าชื่อสืบร้ายหมายรักมาทหารเรือที่ทำให้ทะเลเนี่ยหวานมาแล้วนั่นก็คือตอนดวงใจนาวิกนะครับและสุดท้ายทหารอากาศไม่อาจขาดรักได้ชื่อตามสุดฟ้าล่าสุดรักหวังว่าจะถูกอกถูกใจเหล่าสาวกภารกิจรักทุกท่านนะคะหากมีความคืบหน้าให้แวบผ่านเข้ามาเราจะเร่งนำเสนออย่างต่อเนื่องภารกิจของเราปกป้องแดนไทยภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอครับผมอ่าอันนี้เป็นเนื้อหานะครับผมจากทีมงานนะครับผมตั้งชื่อกันแล้วก็เตรียมที่จะเขียนเนื้อเรื่องกันแล้วนะฮะอันนี้คือแบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีก่อนละนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนแบบกันยาตุลาแล้วนะครับผมเนื้อหาพวกนี้นะก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับยังมีสี่ตอนเหมือนเดิมแต่ผมคิดว่าอ่าในทางเวอร์ชั่นของพี่เวียนะฮะที่เหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนนะครับผมยังคิดว่าพี่หลุยนะฮะพี่หลุยนะที่เล่นร่วมเล่นด้วยนะครับที่เขาตายในอ่าของทางภาคแรกเนี่ย
ทนอีกนิดนึงนะ อยากจะได้พักละ เฮ้ย อีโอ้ยอะไรล่ะ
เองเขาเป็นทหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะพี่หลุยเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระเอกใหญ่ไงเลยมาเล่นเป็นแบบเหมือนเป็นตัวรองพี่เวียน่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เสียดายนะพี่หลุยอาจจะแบบอาจจะเป็นไปได้ที่พี่หลุยอาจจะกลับมาเป็นพระเอกภาคแรกก็ได้นะเออไม่ได้พระเอกภาคแรกเป็นพระเอกในตอนแรกของภาคสองก็ได้แต่อาจจะแบบแต่ตัวนางเอกตัวนั้นยังไม่ใช่แบบนางเอกเด่นๆของช่องอ่ะพี่ไอซ์ใช่ปะเล่นเป็นนางเอกเล่นเออไม่ได้เป็นนางเอกเล่นเป็นคนที่คู่กับพี่หลุยไงที่แบบว่าเออมีลูกกันนะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยพี่หลุยเนี่ยตายนะครับอาจจะแบบว่าพี่หลุยเนี่ยผมว่าพี่หลุยเนี่ยมีโอกาสที่จะโผล่มาแบบเอออาจจะไม่ตายก็ได้อาจจะฟื้นนะครับเพราะว่าตัวเมียเขากับลูกเขาอ่ะยังอยู่นะอันนี้มีความเป็นไปได้นะครับอันนี้มีความเป็นไปได้จากที่ผมคิดนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้แต่พี่หลุยอาจจะแบบโผล่มาอาจจะไม่ใช่พระเอกอะพระเอกอาจจะเป็นคนใหม่ไปเลยนะครับหรืออาจจะเป็นยังไงก็ได้แล้วก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะในกระทู้พันทิปเนี่ยเขาตั้งกันไว้แบบว่าโอ้ยแคสนักแสดงกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าอยากให้คนนู้นคนนี้มาเล่นคนนั้นมาเล่นคนนี้เหมาะนู่นนี่นั่นต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลของใครนะครับแล้วแต่ผู้จัดด้วยแล้วแต่คิวนักแสดงด้วยว่าว่างมากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าวันนี้ครับผมไม่ได้มโนมานานและเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอมโนกันหน่อยละกันนะครับผมด่าผมได้นะครับผมว่าอะไรนะฮะว่า ว่าผมเนี่ยเลือกนักแสดงไม่อาจจะไม่ถูกใจของพวกท่านนะ เพราะว่าผมเนี่ยดูจากท่าทีของค่ายพอดีคำน่ะเขาชอบหยิบนักแสดงเก่าๆนะครับที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว ผมเคยพูดทุกทุกคลิปเลยที่ผมทำคลิปมโน ค่ายพอดีคำเนี่ยเขาชอบหยิบนักแสดงที่เคยร่วมงานมาแล้วครับถ้าดูจากพี่เวียเนี่ยผมไม่รู้จะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องและมิกทองระยะไม่รู้จะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องและพอสลันไม่รู้จะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องนิววงศกรคือแบบว่าคือแบบวนน่ะวนกันอยู่อย่างนี้นะครับด้วยความที่แบบว่าเออมันง่ายนะมันง่ายต่อการแบบว่าพูดคุยกันว่าแบบเออการเคยร่วมงานกันมาก่อนมันง่ายต่อการแบบดึงกันมาเล่นนะครับผมเลยขอสวมรอยสักหน่อยละกันสวมรอยสมมุติว่าผมเป็นผู้จัดนะผมเนี่ยจะเลือกนักแสดงคนไหนที่เคยร่วมงานกันมาแล้วมาเป็นพระนางนะครับอาจจะไม่ถูกใจทุกคนอาจจะไม่เหมือนที่ทุกคนเลือกไว้นะครับอ่ะต้องมาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะให้ใครมาเล่นเป็นใครนะครับผมอันนี้ถ้าแบบว่าอยากด่าว่าผมมโนอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าผมก็คิดอันนี้ผมก็มีความคิดเป็นของตัวเองว่าแบบเออเลือกตามความเหมาะสมแหละนะฮะตอนแรกเลยดีกว่านะครับผมตอนทหารบกนะครับยุทธภูมิหัวใจนั่นเองนะครับพระเอกคืออักษรานะครับพระเอกคนที่ผมเลือกมาไม่พ้นคนนี้หรอกหลายๆคนก็เลือกคนนี้ไม้ภัครเดชนะครับผมแต่นางเอกที่ผมเลือกมาให้คู่กับไม้ภัครเดชนะครับผมนั่นก็คือมีนพิชญานั่นเองนะครับสองคนนี้รู้สึกยังไม่เคยเล่นด้วยกันถูกปะนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะสองคนนี้ยังไม่เคยเล่นด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็นรูปคู่ที่เขาถ่ายคู่กันมีเคมีที่เหมาะสมดีนะครับที่เขาจะมาเล่นคู่กันนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกับพอดีคำมาแล้วนะครับผมอย่างไม้ภัครเดชเนี่ยก็นายฮ้อยทมิฬนะครับหรือเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็ดวงใจขบถนะครับมัทุรสโลกันเนี่ยก็เล่นอยู่อย่างมีนเนี่ยก็สองนารีนะครับผมที่จะลงในปีนี้นะฮะหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องในอดีตก็หยกเลือดมังกรนะครับที่เคยเล่นไว้ เป็นนักแสดงที่เคยร่วมงานกับพอดีคำแล้วอันนี้คือคู่แรกครับผมให้ไมค์กับมีนครับผมคู่ที่สองนะครับผมเป็นเรื่องราวของตำรวจครับสืบร้ายหมายรักนะครับพระเอกชื่อว่าอัศนีนะครับผมอัศนีนะครับผมให้คนนี้เลยพี่นิววงศกรนะครับมาเล่นเป็นบทตำรวจนะฮะดูจากเครื่องแบบที่ผมเลือกมานะฮะพี่นิวเนี่ยเคยร่วมงานกับค่ายพอดีคำมาแล้วนะฮะก็ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นอ่าเรื่องบ่วงสบายนะครับแล้วก็ในอดีตนะครับผมก็จะเป็นเรื่องแบบสาบดอกสร้อยนะนักสู้พันข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้นะครับผมที่เคยเล่นเอาไว้นะหยิบพี่นิวมาแล้วกันเล่นเป็นบทตำรวจนะครับส่วนคนที่ให้คู่กับพี่นิวนะครับผมผมขอเลือกเป็นมุกดาแล้วกันนะครับมุกดากับพี่นิวเนี่ยไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนแต่ผมคิดว่าสองคนนี้เล่นด้วยกันแล้วดูเหมาะสมดีนะครับมุกดาเนี่ยก็ร่วมงานกับพอดีคำนะครับผมเรื่องมัทุรสโลกันที่กำลังถ่ายทำนะครับแล้วก็มีเรื่องอ่ามัสยานะครับที่คู่กับมิกทองระย้ามีเรื่องขมิ้นกับปูนนะครับผมตอนนั้นเล่นคู่กับแบงค์อาทิตย์นะอ่ะโอเคครับเป็นนักแสดงที่เลือกมานะครับเป็นนักแสดงที่ร่วมงานกับพอดีคำก็เลยเลือกพี่นิวกับมุกดานะครับผมส่วนคุณต่อไปนะครับผมที่จะมาให้เล่นเป็นอ่าตอนที่สามนะครับทหารเรือ ดวงใจนาวิกนะครับพระเอกชื่อเฟื่องนครนะครับผมเฟื่องนครผมขอเลือกเป็นพี่เอสกันตพงศ์นะกันนะครับพี่เอสกันตพงศ์เนี่ยก็ตอนนี้ก็มีผลงานอยู่นะครับผมของอ่าค่ายผาสั่งย่าสอนนะครับสารวัตรใหญ่นั่นเองตอนนี้กำลังแบบเออก็เป็นกระแสที่แบบเรตติ้งสูงมากๆพี่เอสกันตพงศ์เนี่ยเคยร่วมงานกับค่ายพอดีคำเรื่องขมิ้นกับปูนครับตอนนั้นก็เล่นคู่กับกรีนนะฮะอ่ะผมหยิบพี่เอสมานะครับผมให้เล่นเป็นบททหารเรือนะครับนาวิกนะฮะอ่ะคนที่คู่กับพี่เอสเนี่ยผมเลือกนาวนะครับผมนาวทิสานาถนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วผมคิดว่าทั้งสองคนนี้เล่นคู่กันก็ดูแบบเออดูแบบโอเคดีเหมือนกันนะเลยเลือกมานะครับเลือกมาเพราะว่านาวเนี่ยตอนนี้ก็อ่ามีละครอยู่ใช่ไหมของทางเรื่องนางร้ายแต่ไม่ใช่ของค่ายพอดีคำหรอกนาวเนี่ยเคยร่วมงานนะครับผมกับทางค่ายพอดีคำนะครับผมเรื่องสาบดอกสร้อยนะครับผมแล้วก็เรื่องอ่ะกุหลาบเล่นไฟนะครับที่เคยเล่นนะฮะอ่ะก็เลยเรียกสองคนนี้นะครับผมเอสกันตพงศ์แล้วก็นาวทิสานาถครับซึ่งทุกคนที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นพระนางที่แบบเออมีผลงานตอนนี้แน่นอนนะไม่ใช่แบบว่าผมหยิบไข่มาม้วนตัวนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับผมคู่ที่สี่เนี่ยผมอ่าเป็นบทของทหารอากาศนะครับผมชื่อตอนว่าตามสุดฟ้าล่าสุดรักนะครับพระเอกชื่อทองหลางนะครับผมขอหยิบคู่นี้แล้วกันนะครับผมแบงค์อาทิตย์นะครับผมมาเล่นนะครับเป็นทหารอากาศนะครับประกบคู่กับกรีนอัศดาพรนะครับตอนแรกผมกำลังคิดอยู่ว่าสองคนนี้เนี่ยอายุห่างกันไหมแต่พอมาดูนะครับผมรูปคู่เขาเนี่ยก็เอ้ยเล่นคู่กันได้เขาเล่นคู่กันได้นะครับนะฮะสองคนนี้ก็ดูโอเคเหมาะสมกันดีนะครับแบงค์อาทิตย์เนี่ยเคยร่วมเล่นกับทางค่ายพอดีคำเรื่องขมิ้นกับปูนนะครับผมซึ่งเล่นเรื่องเดียวกับกรีนอัศดาพรนั่นแหละนะครับกรีนเนี่ยก็เล่นนะครับผมกับค่ายพอดีคำเนี่ยเยอะมากนะหยกเลือดมังกรเนี่ยก็เล่นนะครับผมเรื่องอ่าบ่วงสบายเนี่ยก็กำลังเล่นอยู่นะปัจจุบันนะครับซึ่งเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะฮะกรีนอ่ะก็เลยแบบขอหยิบมาหน่อยละกันนะครับเอามาคู่กับแบงค์อาทิตย์นะครับผมในตอนที่สี่อ่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับอ่าตัวนักแสดงที่ผมเลือกมาสี่คู่แปดนักแสดงนะครับผมผมก็เลือกจากความเหมาะสมนะจากนักแสดงที่เคยร่วมงานกับค่ายพอดีคำนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยมีคนนั้นที่เหมาะสมคนนี้เหมาะสมคนนี้เหมาะสมซึ่งความคิดของเรามันแตกต่างกันอยู่แล้วนะฮะคอมเมนต์กันเลยครับทุกคนมีความคิดของตัวเองคอมเมนต์เลยว่าอยากให้ใครนะครับผมเป็นคู่เอกนะครับทั้งหมดแปดคู่นะครับอ่าลองคอมเมนต์กูแชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับผมเผื่อมีแบบผู้จงผู้จัดเขาเข้ามาเห็นนะเขาก็อาจจะเลือกตามที่พวกคุณต้องการก็ได้นะครับเป็นไปได้นะอ่าโอเคขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมอาจจะมีการมโนกันเกิดขึ้นก็ด่าได้ไม่ว่าอะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ดาดาชาดา ชาดา ว ดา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 ว อยู่กับวันที่เหลือเพียงความเหงา อยู่กับเงาที่เลือนลาง อยู่กับรักพลัดพรากความผิดหวัง ยังมีเหลือแค่ลมหายใจ ต้องเหงา กับหยดน้ำตา อีกกี่วัน ที่มองไม่เห็น ใครฝากสายน้ำช่วยพัดให้ลอยผ่านรักที่เธอไม่ต้องการรู้ไหมมันต้องเจ็บแค่ไหน บอกกับใจให้รู้ว่าความรักมันเป็นเพียงแค่ลมปากสายนาทีช่วยพัดพาไป เจ็บ กับวันที่รักมาจากลา จากน้ำตาแห่งความเสียใจ ทนอยู่กับวันกับรักที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่เธอทิ้งไป ต้องเหงา กับหยดน้ำตา อีกกี่วัน ที่มองไม่เห็น ใครฝากสายน้ำช่วยพัดให้ลอยผ่านรักที่เธอไม่ต้องการสายน้ำตาที่หลั่งลิน ไหล บอกกับใจให้รู้ว่าความรักมันเป็นเพียงแค่ลมปากสายนาทีช่วยพัดพาไป สายนาทีช่วยพัดพาไป สายนาทีช่วยพัดพา ไป